โอ้โหเจคึกคักครับดูครับดูครับโอ้โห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  เจเจกับจูเนียร์ครับโอ้เตะน้องทำไม ไอ้มึนเลย ดื้อจริงๆครับดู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 เขาคึกคักกันเล่นน้ำโอ้โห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  คึกคักจริงๆชอบจริงๆดูดูดู ดูเจเจครับโอ้โหสนุกมากมาย เอาครับมาชมยายกับหลานครับ วันนี้อยู่ที่บ่อของช่างจิ๊บนะครับช่างจิ๊บอยู่ตรง เลยอ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียวครับเจ <laughs> มา ดูครับยายกับหลานครับ ยายกับหลานกำลังขี่เจ็ตสกีครับ เงียบเหงาดีครับไม่มีคนครับบ่อนี้ เดี๋ยวจะเวกมาลากครับสักพักสักพัก อากาศดีมากเลยครับไม่มีแดด ตอนนี้มันใหญ่เลยครับเอายายกับหลานครับ ดูครับดูใครจะล่วงน้ำครับดู ไม่มีการล่วงน้ำเกิดขึ้น <laughs> ยายระเบียบครับ กับน้องแก้มน้องแก้มเป็นผู้ขับดูครับ ดูครับเอา <laughs> มีเสียงครับมีเสียงดูครับดูครับโอ้โห ดูครับดูยายกับหลาน ดูยายกับหลาน หลงทุ่นครับหลงทุ่นต้องบอกใหม่ครับแก้มหลงทุ่น ตรงไปนู่นแล้วไปเลี้ยวขวาทุ่นนู้นนะลูก ใช่ใช่ไปเลี้ยวขวาทุ่นนู้นแล้วค่อยมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายถูกแล้ว ใช่มาเลี้ยวตรงนี้แล้วก็ตรงไปนู่น หลงทุ่นครับ นักกีฬาหลงทุ่นเอาไปใหม่ครับ เอาครับ สองยายหลาน ดูครับว่าคนขับหรือคนซ้อนจะร่วง <laughs> โอ้ บ่อส่วนตัวครับเงียบสงบสบาย บรรยากาศดีมากๆครับ ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาดูครับ เอาแล้วครับจำลายได้แล้วครับน้องแก้ม <laughs> ร้องขอชีวิตแล้วครับยายพอแล้ว <laughs> ดูเจเจกับจูเนียร์ครับเปียกทั้งคู่ <laughs> อยู่บ่อช่างจิ๊บครับพี่หนุ่ย ตรงอ่างเก็บน้ำเลยหนองน้ำเขียวมาพี่หนุ่ย อยู่ที่อู่ช่างจิ๊บอะครับ บรรยากาศดีครับผม ดูครับ เดินหน้าเข้ามาเลยเดินหน้าเข้ามาเลย เจสนุกมากนะครับนี่ <laughs> ถูกใจมาก เดินหน้ามาเดินหน้ามาตรงมาก่อน ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาหาพ่อเนี่ยตรงมาเลย ตรงมา ตรงมาก่อน โอเคดับเลย โอเค
แรงมาก
ส่งผู้โดยสารก่อนครับ <laughs> ผู้โดยสารบอกแรงมาก <laughs> เจอ300เข้าไปผู้โดยสารบอกไม่ไหวถอยไปเลยลูก ดูน้องแก้มจะโชว์ครับ11 ขวบครับ เดี๋ยวครับ wakeboard ใจเย็นๆครับ wakeboard เดี๋ยวจะลาก wakeboard ครับ ดูครับมันแก้มไปคนเดียว เจเจก็มันอยู่คนเดียวนะ <laughs> ชอบมากเลยน้ำจืด มาแล้วครับ รู้ลายแล้วมันเขาละ เจเจเป็นกำลังใจให้ ขี่เร็วขึ้นเรื่อยๆครับ พอเริ่มรู้ลายสนามแล้ว เริ่มสนุกแล้ว
ดูเยอะเลย
สงกรานต์ไปไหนไม่ได้ครับ อยู่นี่แหละ อยู่แถวบ้านนี่แหละ <laughs> โควิด ไปไหนไม่ได้ก็ หาที่เล่นครับ อยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านนี่ครับ สบายเลย ขี่รถมาแป๊บเดียว ฮอดแล้ว ดูครับ <laughs> ผู้ให้กำลังใจ เจเจ <laughs>
เห็นหน้า
เจ เจสนุกมากเลยเหรอเจ
สนุกมากมาไม่ได้เจ๊มา
<laughs> เจกับจูเนียร์ครับ ชอบมากเลยเจดูเล่น เล่นไม่เลิกเลย ไปแล้วครับ ลงอีกแล้วครับ เจชอบมาก มาแล้วครับ แก้มพอแล้ว เดี๋ยวจะไปเอา wake มาให้แก้มลาก ลาก wakeboard
เหนื่อยแล้ว
เจบอกมา เอาเสื้อชูชีพมาจะลองมั่ง <laughs> เจอยากลองครับ ครับนักขับนักขับ
เอายายหัดขับ
เดี๋ยวเจอกันตอนลากเวกนะครับ เดี๋ยวเอาเวกมาลองผูกดูก่อนนะให้แก้มเป็นคนลาก